ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวหน๋อย Channel เด้อมื้อนี้สาวหน่อยสิ ออกตลาดเนาะทุกคนไปตลาดอยู่บ้านสาวหน่อยอยู่คันแยงเนาะเป็นตลาดแลง สาวหน่อยสิไปซื้อผักมากินกับ ก้อยเป็ดเนาะทุกคนสิเฮ็ดก้อยเป็ด กินแลงเพราะว่าไอ้ปูนาเพิ่นสิลงมาเนาะทุกคนสิลงมาแต่ไทยเพิ่นลงมาต่อวัดเนาะ2 เดือนลงมาเทื่อหนึ่ง สาวหน่อยก็เลยซื้อเป็ดอยู่ข้างเรือนนี่แหละซื้อไว้ท่าเพิ่นเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยเป็ดสู่พี่ปูนาสบายดีแหน่หมู ไปกับหลาน
สบายดี
อันนี้ก็คือหลานสาวหน่อยเนาะ สิพากันไปตลาดไปขึ้น ทางบ้านสาวหน่อย จื้นจื้นพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ ก็เลยขี่ออกมานอกพี่ก่อนเบิ่งเนี่ยค่ะ ทางเข้าบ้าน เพราะว่าฝนตกมานี่3 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อเบิ่งหมู อย่ามันหลุด ฝนตก3 มื้อแล้วจ้า เบิ่งทางพู้น แต่ย้านเอือก ค่ะฝนตกหากะเซาเนาะพี่น้องฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น3 มื้อซ้อนทั้งมื้อนี้ฝนตกริน บ่ได้ไปทางใดเนาะ พี่ปูนาเพิ่นก็สิได้ลงมามื้อนี้แหละจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงยังเนาะประมาณ6 โมงพี่ปูนาเพิ่นฮอดเนาะเราก็สิไปหาเพิ่นอยู่สี่แยกเนาะพี่น้องนี่ ไปบอกแฮงจืดอยู่ ปะ ขี่ชมวิวไปตลาดทางไปตลาด ภายในตลาดบ้านสาวหน่อยบ่ไกลปานใดเนาะทุกคนเป็นตลาดแลงตลาดคันแยงเนาะ เป็นตลาดแคมทางเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ฝนตกริน ฮอดแล้วพี่น้องสาวหน่อยจอดรถอยู่เทิงเด้อเพราะว่า รถมันขี่ลงมาบ่ได้เนาะมันจืดแห้งหลาย พี่หมูยังวะพี่ ป๊ามันเป็นขี้ดินแดงพี่น้อง มันจืดหลาย สาวหน่อยย่างลงมาเอา เพราะว่า พี่ย่างมาทางพี่ก็ได้ ป๊า
หาหน่อไม้บัก
ขี้ดินแดงพี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อผักไปกินกับก้อยเนาะพี่น้องจะสิซื้อผักหยังเบิ่งก่อนเด้อ
ดี
ผักหยังน้อ
ไม่นะ
อิหยังนี่กุ้งบ่นี่
ว่า
เออ
กุ้ง
เดี๋ยวย่างเลาะอีกก่อน <laughs> กำลังมา
เท่าไหร่ก็ไม่นะ
โดย ไป เป็นตลาดแดงบ้านสาวหน่อยเนาะพี่น้องตลาดคะแยง ป้าหอย หอยกระปู
หอยบ่
เดี๋ยวย่างมาอีกก่อน กระปูฮีนเนาะพี่น้อง จะเป็นดำได้เลยสมู เดี๋ยวย่างเนาะ
แน่นะ
ป๊าดหอย
หอยถึง10,000
มาเท่าไหร่นี่
5,000เนาะ
อันนี้ก็หาบ่
เออ เออ
ซื้อซอยแล้วนี่แหละ
ซอยแน่ลูกบ่ได้ขาย
โดยขายดีอยู่บ่
บ่บ่ได้ขาย
มันจืดได้เนาะ
อือ
เนาะ
บ่ได้ขายแต่ปลา
อันนี้ฮอนเดอร์นี่
10,000เนาะ
เป็นตลาดแดง เนาะ10,000
เอาว่าผักอันน่ะค่ะหอมป่นเนี่ย ว่าบ่ได้
เดี๋ยวย่างอีกก่อนซื้อซอยตัวนี้ นะหมูถือ
ไปโต้เดียวนี่ก็รอเลย
ว่าเบื้องนี้เป็นป่าเนาะพี่น้อง
แม่ตะกี้มันถือกี่ดีขั้นปลา
ก็เป็นเหมือนๆเนาะ
มันอันนี้ ขั้นปลามันหลายอันคือ
ย่างว่าเบื้องผีก่อนซะ คล้ายๆเป็นตลาดแลงอยู่คันแยงอันนั้นเนาะพี่น้องอยู่จำปาสัก เดี๋ยวบ่ทันมีคนปานใดเพราะว่าเขากำลังเปิด
น้ำมีบ่ไหว
ปลาป่าพี่น้อง
50เลย
หอยเนาะ
ก่อนเด้อเออน้ำ
ปลากดเนาะเบื้องนี้ เดี๋ยวเราสิย่างแต่เบื้องขึ้นมาเลย ตอนนี้เราก็ได้ผักแล้วเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดลาบเลือดเป็ดแล้วก็ก้อยเป็ดเนาะพี่น้อง ไปะ18ก็ทอนอยู่87เอ้ย82ทอน82,000จืนขนาดเนาะพี่น้อง ทางนี้คือจึงเห็นขายอยู่เทิงพู้นเขาบ่ให้ขายแม่นบ่
เอาไหวขาย
ลงมาลุมคืนเนาะ
แม่นแล้วมันเริ่มขึ้น
โดยขอบใจไหม ที่แรกหันเขาเจ้าขึ้นไปขายอยู่เทิงเนาะพี่น้องแต่ว่าย้านรถมันเกิดอุบัติเหตุอีกเขาก็เจ้าก็ลงมาลุมคืนเนาะ นี่หน้าเบื้องนี้บ่มี
ยังเด้หัวหอยหอยขี้กระต่ายหอยหอมบ่
อ่ะปลาบักพริก
บ่ซื้อไข่
ซื้อบักพริกก็ลืม ซื้อแล้วแม่ กำลังใหญ่เนาะหมากอันนี้
ไม่ นั่งได้เป็น
หอยหอม ปะย่างไปเอารถแล้วก็ เบิดแล้วบ่
ว่าโลกแบบโลกคุณบอก
ก็อ้าข้อย
เยอะ
ถือของเมื่อ
มาได้จ้า
สบายดีสาวมาสุดนี่แม่แต่ย่านเนาะเราก็ตุ๋ยแท้
อยู่ที่ <laughs> กินแล้วกันเนาะ
ก็ปูนาเพิ่นมาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
เอาตัวไหนตัวไหน
เพิ่นมากับเอื้อย
เสือมางานมาเสือกาหมาบอกเรียกว่า
แนทเนาะอันนี้เป็นหมู่เราเนาะทุกคน หมู่ไอ้ปูนา เพิ่นไปหา
เสือกาหมาบอกเรียกมันสาว
เอ้ยมื้อนี้ก็มาต่อวาดคือกันบ่
น้ำมาเดี๋ยวไม่ซื้อฟ้าโอ้ยว่าเราเดินมา
ก็ที่คือเจ้าครับที่จะสาวข่อยถือเอา
กระเป๋าตัวนี้อยู่ตรงนี้
เอาใส่ทางกลางไงเด้
ตัวเที่ยวมา โมเบิร์ตน่ะ
เออจังที่เอามาเอาก็ได้ ไป มาฮอดบ่ค่ำปานใดเนาะ พอดีอยู่เรือนกำลังกันนั้น
คนละ
กำลังเฮ็ดเป็ดเนาะพี่น้อง
โอเค โอ้ยขาดที่เปลือก
เพื่อนหั้นได้พระ ที่แต่ว่าเราเจาะในทางเขาเนาะขี่กายมื้อหนึ่งเพราะว่าผู้ใดบีบแก่ใส่ หอดแล้วเด้อจ้าหอดบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพี่น้อง
มาและจ้า
ยังถุงเครื่องหนึ่งฟ้ามันนี่จะได้หาออกมาเอานะพี่น้อง กายบ่เราก็ถือเอาก็ได้มันจื้อ
แก่
ทางเข้าบ้านเป็นตาย้านได้พี่น้อง รับพี่ปูนาแล้วจ้า
โอ้ยเบรกกระเบิดละ
เบิดจ้า
บ่ได้ซื้อมา ไม่มีเวลาไปซื้อ
ยันบ่ถืออีเนาะคันซื้อมา
ไปเปลี่ยนหามันอยู่ โอ้ยนี่แต่ว่าเสือมาคู่เดียว มาสองคู่ก็ดี
โอ้ยแต่ย้านสาว แต่ย้านทางหวานซะหน่อยเด้อพี่น้องไผ
เอาคุณยงมาอยู่อ่ะ อยู่
เออแม่น จอดคอยซาวย้านตก
มาต่อบาท จะลงมาเรียนมา
เอาลงมาเลยนะ
เอ๊ะ บ่ได้ไปงานกรรมบ่
ไปดิบ่เนี่ย
บ่ได้เหมือนกันเลย
เออบ่แรงจังไป
แบกไม่เพิ่นอยู่
ปะ
ฮะ
ถือมาเด้อ
พวกผมเครื่องอยู่เอาเครื่องมาขายนะเครื่องมือสอง ส่งไปซื้อมาขายแบบนี้
ทางมันจืดนายพี่น้องเอ้ย เขาคนกรีดก็เฮ็ดฮอดแต่บอนนั่นน่ะ
แอลได้หน่อยนะครับ
ฮอดแต่ครึ่งทาง นี่ดิโห บาทซะหน่อยโอ้ย จืดได้จืดได้ อึบ ฮอดแล้วจ้า ฮึแตกแล้วบ่จัก ไปถือซอยอายุ
ดูดไปเลยตีนฟ้าไปเลยโอ้ยหาม
เกือบก็บ่ใส่ ลายอะไรโอ้อันนี้เหล่าหง อันใดของมาเนาะทุกคนอันนี้ไปให้ร้านเนาะ กะเปะ
เนี่ยผมมีหนอกแล้วสกีบเอา
คีบเอาก่อนอยู่เนาะค่ะ ถุงเครื่อง กำลังเฮ็ดเป็ดจ้าเฮ็ดกินแลงเนาะพี่น้องผู้ที่กินข้าวแลงนำกัน ซับปูนาก็มาฮอดเด้อพี่น้อง
กระสอบแก้วมาทุกออกเนี่ยน้ำหยอด
นี่ก็สอง
แกะออกมึงนี้
โอเค
กระสอบยิงเตงออกมา ของกินตัวนี้พี่น้อง
พัก
ออกมาโดดเก็บออกมา
อิหยังล่ะ เกือบ
มักบวบ
มาเอียง มาซื้อ ลูกกัน
โอ้ใช่ชู้มันดี
เอาแต่ตู้เย็นไปที่ขนาดนี้ยังหนอนนี่ขนาดไหน
ขนมผู้ใดนี่
มันคือแบบเขา
อันนี้หม้อกระทะค่ะ หม้อ เก็บออกเบิดที่ไหนในกระทุงตัดผ้ามาตอนนี้พี่น้องกำลังตบมันนี้สุก เฮาก็สิมาซอยเนาะเฮ็ดลาบเลือดเป็ดแล้วก็ ก้อยจ้า
โอ้ยปอดมันเอาสวอมันหน่อยนี่มานี่
พี่ปูนาก็มาแล้วเขากินได้ต้องเขาปีกแห้งแซ่บ
บ่ หัวเถียมนะฮะ
ตะกี้เฮาทีมนี่เขาเอามาทอดแซ่บๆไปอยู่
บ่ ข้อออกมัน
หลอดลม
หลอดคอ
ถ้าปูนาก็มาฮอดได้เด้อจ้า
มาหอดกับมาเฮ็ดกับข้าวได้เด้อจ้า
กินข้าวแลงนำกันเนาะพี่น้อง ได้เป็ด ลาบเลือดเป็ดจ้า
พอกินแล้วเนาะ
โลละ70 2โลก็140,000
หมูมันตื่นมา
โทรหาบ่าวซีมื้อนี้เพิ่นว่ากินโลดเพิ่นว่า
หมูกินแล้วพวกขาพวกขา
เดี๋ยวนี้บ่าวซีนอนแต่เวียงแต่เว็ดเนาะพี่น้อง
30 ปลายตู้เพิ่นเอาไป
แล้วขาส่งเขาบ่หมู
มาหนาไปส่งเขามาตายมันมาคั่วเองสิตายหมดมันทาง
เออ ผู้ที่กินข้าวแลงเนาะตอนนี้ก็ 6-7 โมงยามเลยได้นี่ พักเนาะพี่น้อง
แม่มันติดแล้วว่าผมละชายกิน
อันนี้จะเป็นต้มจ้า ต้มเป็ดค่ะต้มเป็ดค่ะพี่น้อง ปรุงระวังหน่อย
กุ้งแล้วเกลือไปผม
เอาปรุงไม่ใช่
ก็เอาใส่
งออย่างตัวนี้ โอ้ พอคั่วเนาะพี่น้อง อันนี้แม่คั่วจ้า
อีแม่มาตำแจ่วปลากระเตาไปฝาก
โอเค
ไปฝากอีแม่
เดี๋ยวเขาซอย ฉีนกันเนาะพี่น้อง2 เดือนมาเทื่อหนึ่งบ่อยู่
แม่นจ้า2 เดือน
ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
ช่วงนี้ฝนตกลิ้นขายบ่ปานใดแล้วก็ มันมีหาหนึ่งมาอีกแน่
2 เดือนเพิ่นลงมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นลงมาต่อวาดจ้า
แต่ก็เรื่อยๆ
ช่วงนี้ฝนขายบ่ค่อยดีเนาะ เพิ่นขายน้ำอยู่ตลาดหาเด้อพี่น้อง ผู้ใด FC สาวหน่อยผู้เป็น FC สาวหน่อยเนาะ
อ่ะอันนั้นได้มานั่งเล่นน้ำอยู่
กะไปฝากไปอุดหนุนพี่ปูนานี่เด้อ FC เบิดสุผู้ทุกคนเนาะ
ขายทุกมื้อทุกมื้อบ่มี
คือฮอดแม่อันแม่หยังเกาะ
แม่มา
แม่มาเนาะ
แม่มาสบายดีอยู่บ่บ่เห็นดุโดนบ่เห็น
สบายดีเด้อแม่มา
บ่เห็นมาหาน้อ
แม่จะกระแซบดิน้องแม่แน่
บัดสิโทรอ่ะแล้วบ่มีเฟซมี LINE หยังวะ
แล้วเด่นตัดอัน
แล้วมีแต่เบอร์
เด่นลายเราก็เบอร์โทรเด่นน้ำเราแน่ พี่ปูนาเพิ่นมาฮอดบ้านได้เด้อแม่ เดี๋ยวบัดขึ้นเมื่อสิตำแจ่วมาฝากเด้อแม่มา
ตำแจ่วไปฝากแล้ว
แม่ที่เป็น
กับแม่ โจโจ้นำเนาะอีแม่
FC เนาะ FC สาวน้อยกับพี่ปูนาที่ว่าเพิ่นพาไปเลี้ยงเขา เดี๋ยวสิเฮ็ดตำแจ่วปลากระเต้าเราอยากแจ่วปลากระเต้า สิตำใส่กระปุกไปฝากแล้วก็สิโทรให้แม่มารับเอาอยู่ร้านพี่ปูนาเด้อจ้า แน่ เรียบร้อยแล้วทั้งทางนี่ แล้วก็ไปใส่กับเลือดเลย
อืม แม่ออกมา
เวลาสิเฮ็ดไปก้อยสุกเนาะพี่น้องแล้วก็เอาไปคลุกกับเลือด มาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องลาบเป็ดจ้า พอแล้วบ่เมื่อแล้วบ่
เอาบ่
มันก็ได้หลายกว่า
เอาไว้
เอาไปใส่เลือดบัดนี้เอามาเลือดเอามาผิดติ
ปรุงแล้วบ่ต้ม
ใครจะเกลือไม่รู้
เดี๋ยวซะหน่อยขออนุญาตซีมก่อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือ ชิมก่อน
เฮ็ดร้ายเหรอเดี๋ยวตัวนี้น่าจะกินไม่ที่เขา
บ่เผ็ดปานใด
ใช่ว่าคือฮะ
นี่พอแล้วกินเผ็ดบ่ล่ะ พริกกับเอานี่พริกน้อยเอาก็มีวัน
ก็ซื้อมาอยู่ แซ่บบ่
ตัวเดือดใส่เผ็ดเอาไม่พอแล้วกินเดือดบ่ล่ะ
ตัวนี้เชฟแบบเดือดนะพี่น้องแดงมาเบิด
ไปแต่ว่าสุด
ใช่เดี๋ยว
ลาบเป็ดค่ะ
ก็บอกเดี๋ยว
เมนูพอแล้ว
เปิดอีเมลกินแน่
เมนูอันต้อนรับพี่ปูนาค่ะ เนื้ออะไรบ่
มาเอามาหนึ่ง
อันนี้ต้มเป็ดเด้อพี่น้อง
ถ้าอยู่มันอ่อนเนาะเป็นเนาะ
เป็ดโอเคไปได้อันนี้จะเป็น เฮาสิเฮ็ดลาบเลือดเนาะพี่น้อง เฮาสิเอาเลือดแล้วมาคั่นใส่กับหัวฉิงไคร้แล้วเฮาก็เอาตัวว่าเฮาก้อยนี่ลงก็เป็นลาบเลือดแล้วจ้า
ไปร้านถูกเยอะหน่อยหน่อย
ใช่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเราสิเฮ็ด
เกลือผู้ใช้แล้วร้านจ้าง
นัวอ่อน
ใส่น้ำปลานำสิ เฮาสิมาคั่นใส่เลือดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวทายไก่ย่างติดเดือด
เอาใส่หม้อแล้วเดี๋ยวอยากอยู่
คั่นเลือดเนาะ คั่นเลือดใส่หัวฉิงไคร้บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดคือกันอยู่บ่เนาะพี่น้อง ลาบเลือด อันนี้สูตรบ่าวกุ้ง คั้นเลือดใส่หัวสิงไคแล้วเราก็มาลงที่ว่าใส่ก้อยที่เราปรุงแล้วเนาะพี่น้องนี่ ก้อยสุกเขาเอิ้นว่าลาบเลือดอันนี้ก้อยสุก
สดน้ำ
คือแต่แซ่บเนาะ ถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าหลังจากเราคั้นแล้วแล้วเนาะ เราก็เอาถิ้มเนาะหัวสิงไคแล้วก็เอาเลือดมันมาเทลงนี่ เบิ่งใกล้ๆซะมันย้านติดเหลืองนี่พี่น้อง เรียบร้อยเป็นลาบเลือดเด้ โคเล่บัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า ไปเดี๋ยว ถ้ากินข้าวพร้อมกันมานี่
ตัวดินก็มีเนาะ
เรียบร้อยตักแตงผักเขากันมานี่ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
มาดูจ้า
สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง มาเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นดาบเดือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก้อยสุกยังต้มมันจะเปื่อยไปได้จักหน่อย สกุณาหิวข้าวแห้ง
มาหอดก็ได้กินเด้อจ้า
มาพี่นะ แซ่บพี่น้อง แม่คือนอนล่ะ มันก็อยาก เบิ่งสิลองชิมเลือดลาบเลือด ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบพี่น้อง แซ่บบ่ข้าว บักพริก ไม่ใช่น้ำหน่อย แซ่บเนาะ แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้อง มาจากมื้ออาทิตย์บ่
วันที่หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ มื้ออื่นอัน บางเทื่อพอวันก็สิมาเล่นบ้านซะหน่อยเนาะพี่น้อง มาเล่นกับพี่ปูนา ก็บอกแล้วเหรอ
เป็นหยังสุนัขเขีย
เป็ดนั่นน่ะ กินเป็ดเนาะ มื้ออื่นพอวัน KTS สิมาเล่นนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปพาลูกเพิ่นมาเสงเนาะ มื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อ น่าจะมื้อฮื้อเพิ่นมื้อเนาะพี่น้อง สมัยได้ชวนเพิ่นมาเล่นเนาะพี่ปูนา
แต่ว่าทางเข้าบ้านมาที่เปื้อนเปื้อน
นั่นแหละ แล้วจอดรถเหงาแล้วยังเขามาเอามาทางเปลือก มา
แต่ละบูเอามา
เดี๋ยว นั่งทำละ ต้มเป็ดถึงทอด สุดท้ายก็กินแต่สามคน
ตัวกิน
พอแล้วกินน้ำดัง เขากินเผ็ดบ่ล่ะ เอาปลาเขาก็กินอีแม่ก็กินอ่ะ ไม่จะคนกินแล้วบ่ล่ะ ร้านกับไปบัดไปแล้วพี่น้อง
ไปว่างานทะเล
แซ่บเนาะ
บ่แซ่บมาก
เบิดบ่แลกมื้ออื่นบ่
เนี่ย ต้มกะโรดี
เดี๋ยวรู้จัก
ต้มกะโรดีก็มันนั่นมา เพื่อกับแป้งแม่ร้านเน้นน่ะ
แซ่บหลาย คลิปนี้เราก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้ซะหน่อยเด้อขอบใจเบิด
ร้านลืมเปล่า
ขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย
บายจ้า